ถ้าคุณกำลังมองหาลำโพงปาร์ตี้สำหรับปีใหม่นี้ ลองเปิดใจให้ลำโพง 3 รุ่นนี้จาก Klipsch กันดูครับ รุ่นแรก Vegas ลำโพงปาร์ตี้ตัวเล็ก พกพาสะดวก ไดรเวอร์เสียงแหลมเป็น Horn-Loaded ขนาด 1 นิ้ว และวูฟเฟอร์ขนาด 5.25 นิ้ว รุ่นที่ 2 Miami รุ่นนี้มาพร้อมไดรเวอร์แบบวูฟเฟอร์ขนาด 5.25 นิ้วถึง 2 ดอก เสียงแหลมเป็น Horn-Loaded ขนาด 1 นิ้วเหมือนกันครับ รุ่นที่ 3 New York พี่ใหญ่ที่มาพร้อมดอกลำโพงวูฟเฟอร์ 8 นิ้วคู่ เสียงแหลมเป็น Horn-Loaded ขนาด 1 นิ้วเหมือนกันครับ ทุกรุ่นเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มาพร้อมไฟเอฟเฟกต์ RGB สีสันสวยงาม ฟังก์ชัน Ultra Bass สำหรับ boost เสียงเบสให้มันสะใจ มาตรฐานป้องกันน้ำระดับ IPX4 ด้านบนตัวเครื่องทุกรุ่นมีปุ่มปรับสำหรับไมโครโฟน ปุ่มเล่นเสียง Sound Effect ปุ่มจับคู่บลูทูธ ปุ่ม Pairing สำหรับเชื่อมลำโพงในโหมด TWS และสามารถเชื่อมต่อไร้สายหลายตัวด้วยโหมด Broadcast ได้ครับ ส่วนของแบตเตอรี่ในตัวจะรองรับการทำงานได้สูงสุด 12 ชั่วโมงในทุกรุ่น ด้านหลังมี Input รองรับให้ครบทั้งไมค์ เครื่องดนตรี และ USB สำหรับการเคลื่อนย้ายนั้น มีด้ามมือจับและล้อลากให้พกพาได้อย่างสะดวกในรุ่น Miami และ New York อีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้น เราสามารถควบคุมการทำงานแสงสีเสียงของลำโพงได้ง่ายๆ จากแอปพลิเคชัน Klipsch Connect Plus ครับ ลองไปฟังตัวอย่างเสียงของ Vegas Miami และ New York กันดูนะครับ
Distance fast. 911, I'm on fire. This damn place about to light up. 911, I'm on fire. Evacuate, evacuate fast. 911, I'm on fire. This damn place about to light up. 911, I'm on fire. Evacuate, evacuate. 911, I'm on fire. This damn place about to light up. 911, I'm on fire. Evacuate, evacuate.